วันก่อนนะครับผมไปอ่านเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความสำเร็จนะฮะซึ่งเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งใน Facebook ทีนี้พอผมอ่านไปเนี่ยนะครับผมก็ไปไล่ดูที่คอมเมนต์ก็ไปสะดุดอยู่ที่คอมเมนต์ของท่านหนึ่งนะฮะแกบอกว่าขอบคุณแต่ผมอายุมากแล้ว ซึ่งผมก็อดที่จะแอบกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของท่านนี้ไม่ได้นะครับคือรูปของแกเนี่ยยังดูไม่ได้แก่ขนาดนั้นเลยนะฮะพอกดเข้าไปดูเนี่ยก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่าท่านนี้เนี่ยอายุ สี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือตัวผมเองเนี่ยอายุ สี่สิบแปด ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนที่เรียกใช้คำว่าเป็นคนอายุมากอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะฮะ อี พี นี้นะครับก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องของความแก่กันสักนิดนึงนะฮะเราจะมาคุยกันนะครับว่าการที่เราเนี่ยอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในวัยดึกเนี่ยนะฮะมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้เราต้องทำความเข้าใจเรื่องอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับ Wisdom Vibes ได้ทุกอย่างด้วยพลังบวกพอดแคสต์ที่จะช่วยยกระดับคลื่นพลังงานของคุณเมื่อคุณอยู่ในระดับพลังงานที่ดีสิ่งดีๆจะอยู่รอบตัวคุณเสมอเพราะทุกสิ่งในจักรวาลล้วนแล้วแต่เป็นพลังงาน ถ้าจะพูดกันเรื่องของอายุกับความสามารถในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตแน่นอนนะครับว่ามันมีผลกระทบแน่ๆอันนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจกันดีโดยเฉพาะคนที่อายุเข้าสู่เลขสี่เลขห้าเพราะว่ามันเป็นวัยที่มีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นให้เห็นอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตายาวความฟิตของร่างกายที่ลดลง เหนื่อยง่ายนอนน้อยก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดนอนน้อยเนี่ยนะครับอีกวันเนี่ยแทบจะทำอะไรลำบากเลยและประสิทธิภาพการทำสิ่งต่างๆเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้นะครับส่งผลแน่นอนกับความคิดของเราการที่เราเนี่ยจะลุกขึ้นมาทำอะไรให้ตัวเองนะครับหรือว่าทำสิ่งใหม่ๆที่เราอยากทำหรือแม้แต่การไล่ตามความสำเร็จในชีวิตที่ต้องการเนี่ยมันก็เลยดูยากตามไปด้วย ฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกท้อใจอยู่บ้างเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ฟังตอนนี้เนี่ยอายุอยู่ในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ เหมือนผม แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเริ่มต้นทำสิ่งที่เราต้องการเนี่ยได้อยู่ดีนะฮะ ไม่ว่าความฝันที่คุณเคยมีนะครับจะเป็นการที่อยากจะเล่นดนตรีนะครับการอยากจะออกเดินทางท่องเที่ยวหรือแม้แต่การสร้างธุรกิจใหม่ๆก็ตามนะครับ ลองดูตัวอย่างของคนที่มีความสำเร็จในวัยดึกนะครับอย่างผู้พันแซนเดอร์อ่าอันนี้เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับตัวอย่างนี้ผู้ก่อตั้ง เค เอฟ ซี เขาเริ่มต้นธุรกิจไก่ทอดตอนอายุ หกสิบห้า ปีใช่ครับฟังไม่ผิดนะฮะ หกสิบห้า ปี แล้ววันนี้เนี่ย เค เอฟ ซี ก็กลายเป็นร้านอาหารระดับโลกนี่เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นทำตามความฝัน และถ้าคุณคิดว่าตัวอย่างของผู้พัน เค เอฟ ซี เนี่ยดูเป็นอะไรที่สุดโต่งเกินไป มันจะมีสักกี่คนนะฮะที่จะทำได้แบบนี้ ผมก็เห็นด้วยนะครับที่คุณจะคิดแบบนี้ แต่ประเด็นที่เราคุยกันเนี่ยไม่ได้มองที่ความสำเร็จอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ ตอนที่ผู้พันแซนเดอร์เริ่มทำ เค เอฟ ซี เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะปังขนาดนี้ เรื่องนี้ไม่มีใครบอกได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยได้ลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำต่างหาก ผมว่าเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ ผมเคยมีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของพยาบาลชาวออสเตรเลียนะฮะที่ชื่อว่าบรอนนี่แวร์นะครับ เธอทำการสัมภาษณ์ผู้ป่วยที่ใกล้จะเสียชีวิต หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงระยะสุดท้ายนะฮะในงานที่เธอตั้งชื่อว่าห้าเสียดายที่คนใกล้ตายทุกคนเนี่ยพูดถึง ประเด็นที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือ คนป่วยส่วนใหญ่นะครับไม่ได้เสียดายสิ่งที่ทำไปแล้ว แต่ว่าเสียดายสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ และสิ่งที่ทุกคนเสียดายมากที่สุดก็คือ เสียดายที่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองเนี่ยต้องการ หลายคนบอกนะครับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะซื่อสัตย์ต่อความคิดความรู้สึกของตัวเองให้มากกว่านี้ ถึงในวันนี้นะครับเราจะอายุเข้าสู่เลขสี่หรือว่าเลขห้าแล้วก็ตามนะฮะ เราเนี่ยยังมีเวลายังมีพลังงานที่จะทำอะไรได้อีกหลายสิ่งอย่างเลย ถ้าที่ผ่านมานะครับเราเนี่ยไม่กล้าเลือกที่จะทำในสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการ เราใช้เวลาไปกับการทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ชอบ ไม่ได้อยากทำจริงๆ เป็นแค่สิ่งที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยพอใจ สิ่งที่ทำแล้วตัวเองจะดูดีเพื่อที่จะได้รับการยอมรับอะไรแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เราอยากทำมันจริงๆ ทีนี้เราลองมาดูสาเหตุกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการที่จะทำเวลาที่เราเนี่ยมีอายุที่มากขึ้นนะครับ ปัญหาหลักๆเนี่ยนะฮะ มันมาจากความกลัวนะครับ แต่ว่าความกลัวเหล่านี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ และมันก็ไม่ได้เกิดกับคุณคนเดียวนะครับ มันเกิดกับทุกคนที่เริ่มมีอายุนะฮะ เราลองมาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีความกลัวอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยนะฮะ กลัวว่าจะสายเกินไปนะครับ เราก็อาจจะมีความคิดนะฮะว่าโอ้ฉันอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วนะครับ จะมาเริ่มต้นใหม่ตอนนี้เนี่ยมันไม่สายไปหน่อยเหรอ คนอื่นเนี่ยเขาเริ่มกันตอนอายุ ยี่สิบ สามสิบ นะฮะ ตอนนี้เราเลยวัยไปมาก ถ้าเริ่มตอนนี้กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยโอ้ก็คงแก่เกินไปแล้วนะครับ นี่คือเสียงที่มันจะดังอยู่ในหัวเราบ่อยๆ ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำเนี่ย บางทีเนี่ยเราอยากที่จะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยมันตื่นเต้น เพื่อเป็นสิ่งที่มันจะหล่อเลี้ยงหัวใจของเราฮะ ให้มันมีความรู้สึกว่าอยากจะตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันมีชีวิตชีวา มีความตื่นเต้นให้กับชีวิตอะไรแบบนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยถ้าเกิดอายุประมาณนี้เนี่ยเราจะเข้าใจนะครับ เวลาที่เราผ่านอะไรมาเยอะๆนะฮะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เหมือนเป็นตัวกระตุ้นนะ ให้ชีวิตเนี่ยมัน ได้มีชีวิตชีวาทำสิ่งต่างๆต่อไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ มันมีตัวอย่างมากมายเลยนะฮะที่ทำให้เห็นว่าคนที่มีอายุมากเนี่ยก็ยังทำอะไรได้ดีนะครับ มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นได้เช่นกัน ข้อที่สองนะครับ กลัวความล้มเหลว คือถ้าเกิดทำแล้วไม่สำเร็จเราจะทำยังไงนะครับ เราจะเสียเงินเสียเวลาไปหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราผ่านอะไรมาเยอะๆเนี่ยเราจะมีความคิดสะระตะเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเวลาที่จะเริ่มทำอะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในวัยนี้นะฮะของเราเนี่ย สี่สิบห้าสิบ เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ยังมีภาระรับผิดชอบมากมายนะครับ ครอบครัวลูกหนี้สินนะฮะต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงวัยนี้นะฮะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยลดโอกาสความล้มเหลวได้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประสบการณ์เลวร้าย เรามีประสบการณ์ที่ดีนะครับ สามารถที่จะมานำมาประยุกต์ใช้กับสิ่งต่างๆที่เรากำลังจะเริ่มต้นทำเนี่ยได้มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของความกลัวที่เกิดขึ้นได้นะครับกับทุกคน แต่ว่าเราก็ควรที่จะเลือกเอาประสบการณ์ที่เรามีนะครับ มาค่อยๆจัดการมาค่อยๆปรับนะครับ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการที่จะทำเนี่ยมันทำได้ดียิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ข้อที่สามนะครับ กลัวคำวิจารณ์จากสังคมนะครับ สังคมนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของบริบทสังคมที่เป็นจังหวัดเป็นประเทศอะไรใหญ่โตนะฮะ ก็อาจจะเป็นสังคมเล็กๆที่เราอยู่นะครับ ป้าข้างบ้านนะฮะ แฟนของเราลูกของเรานะฮะ ครอบครัวของเราอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะกลัวนะฮะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเนี่ย ตอนนี้เราอายุจะห้าสิบแล้ว เราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ เราอยากจะมาแชร์เรื่อง เอ่อ ภาษีนะครับ ที่เราเนี่ย เอ่อ คร่ำวอดในอาชีพนะครับ มานานเป็น สิบยี่สิบ ปี เราก็อยากที่จะมา เอ่อ ส่งต่อเรื่องราวพวกนี้ผ่าน YouTube นะครับ คนอื่นเนี่ยจะมองยังไง จะมองคิดว่าเราอยากดังหรือเปล่า เราจะทำแล้วมันจะตลกไหม อะไรแบบนี้นะฮะ มันจะมีความคิดเหล่านี้อยู่นะครับ คือสังคมไทยของเราเนี่ยนะฮะ มักจะปลูกฝังนะครับว่าวัยนี้เนี่ยควรที่จะมั่นคงได้แล้วนะครับ ไม่ควรที่จะเสี่ยงทำอะไรนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือชีวิตของเรา และเราก็ควรที่จะมีสิทธิ์เลือกทางเดินของตัวเองนะครับ ว่าเราอยากที่จะทำอะไร ข้อสี่นะครับ กลัวความไม่มั่นคง อันนี้แน่นอนนะฮะ ในวัย สี่สิบห้าสิบ เนี่ย หน้าที่การงานเราก็ถ้าเกิดใครที่ทำงานประจำอยู่ก็น่าจะเป็น เอ่อ มีตำแหน่งอะไรที่ค่อนข้างที่จะ มั่นคงนะครับ การที่จะออกมาทำอะไรอย่างที่ตัวเองต้องการจริงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ความคิดสารตะอะไรค่อนข้างที่จะมากนะครับ แล้วมันก็คงเป็นการตัดสินใจอะไรที่ยากมากๆจริงๆ ตรงนี้เราอาจจะเริ่มต้นจากการทำแบบเล็กๆก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเราก็เรียกว่ารอมานานใช่ไหมฮะ แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย อาชีพหน้าที่การงานมันก็ยังค้ำคออยู่นะฮะ เราอาจจะหาเวลาสุดสัปดาห์นะครับ ออกไปขับรถนะครับ ไปเที่ยวไปอะไร เสร็จแล้วก็เริ่มมองดูสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ ว่า เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันใช่จริงๆหรือเปล่ากับสิ่งที่เราอยากทำนะครับ บาง เพราะบางทีเนี่ยนะฮะ เราเนี่ยคิดว่าเออตอนที่เราเริ่มอายุสักห้าสิบเราอยากจะออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับพอไปท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันเหนื่อยกว่าที่คิดนะครับมันไม่สนุกอย่างที่คิดเราก็อาจจะทำแค่ทริปสองทริปแล้วมันก็เปลี่ยนความคิดเราไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มทำจากเล็กๆก่อนก็ได้นะฮะที่มันไม่กระทบกับเรื่องของความมั่นคงอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะฮะสำหรับคนที่เรียกว่ามีความมั่นคงในชีวิตอยู่นะครับการที่จะออกมาทำอะไรผาดโผนเนี่ยบางทีก็อาจจะเสี่ยงเกินไปนะฮะก็อาจจะเริ่มทำจากเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเกิดในวัยนี้นะครับ สี่สิบห้าสิบ ของเรานะฮะยังไม่มีเงินเก็บยังไม่มีตำแหน่งอะไรที่มันใหญ่โตนะครับแล้วชีวิตเนี่ยก็ยังไม่ได้เรียกว่ามีความมั่นคงนะฮะอันนี้ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่เราจะไม่ลงมือทำอะไรใหม่ๆไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆนะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราเนี่ยไปได้เลย ข้อที่ห้านะครับกลัวการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับข้อสี่เมื่อกี้นะครับเรื่องของความมั่นคงนะก็คือเวลาที่เราเนี่ยอยู่ในโซนปลอดภัยหรือว่า comfort zone ของเราเนี่ยการที่เราจะออกมาทำสิ่งใหม่ๆนะฮะที่มันจะต้องออกแรงเยอะกว่าเดิมนะครับหาสิ่งใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับปรับตัวนะฮะในสิ่งต่างๆที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีความกลัวความไม่มั่นใจอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่ดีแล้วก็รู้สึกเรียกว่าลังเลนะฮะว่าเราจะทำได้จริงไหมอะไรแบบนี้นะครับเกิดขึ้นตามมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับทุกครั้งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราเนี่ยนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นไปเจอสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ความกลัวทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เราพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นธรรมชาติและในหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ช่วยให้เราปลอดภัยจากสิ่งต่างๆได้ด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับความกลัวที่มากเกินกว่าความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบของความเชื่อของเราเกี่ยวกับความแก่กันบ้างดีกว่า ดอกเตอร์เบคก้าเลวีนะครับจาก Yale University นะฮะได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของความเชื่อที่เรามีต่อความแก่ชรา และสิ่งที่เธอค้นพบเนี่ยน่าตกใจมากนะครับเธอพบว่าคนที่มองความแก่ในแง่ลบ จะมีอายุสั้นกว่าคนที่มองความแก่ในแง่บวกถึง เจ็ดจุดห้า ปี เอาใหม่นะครับคนที่มองความแก่ในแง่ลบจะมีอายุสั้นกว่าคนที่มองความแก่ในแง่บวกถึง เจ็ดจุดห้า ปี หมายความว่าถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับกลัวความแก่นะฮะเรามีโอกาสนะครับที่จะอายุสั้นกว่าคนที่มองเรื่องของความแก่เป็นเรื่องธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับเขาอยากจะแสดงให้เราเห็นนะครับว่าทัศนคติของเราเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของเราอย่างมาก แล้วทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราเนี่ยมีอคติหรือว่ามี mindset ในแง่ลบกับเรื่องความแก่หรือเปล่า ดรเลวี่นะครับมีแบบทดสอบง่ายๆให้เราลองทำกันดูนะฮะ โดยให้เรานะครับตอบคำถามสามข้อนี้กับตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ข้อที่หนึ่งนะฮะ ฉันเชื่อว่าคนแก่เนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใช่หรือไม่ใช่คุณตอบในใจนะครับ ข้อที่สอง เมื่อฉันแก่ตัวลงทุกสิ่งในชีวิตฉันจะแย่ลงเรื่อยๆ ใช่หรือไม่ใช่ คุณคิดแบบนี้หรือเปล่า ตอบในใจไว้นะครับ ข้อที่สาม ปีนี้เรี่ยวแรงของฉันมีน้อยลงกว่าปีที่แล้ว ใช่หรือไม่ใช่ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันนะฮะ ถ้าคุณตอบว่าใช่ทั้งสามข้อ นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังมี mindset หรือกรอบความคิดเชิงลบเกี่ยวกับความแก่แน่ๆ และควรอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน mindset สำหรับเรื่องนี้ถ้าเราดูกันให้ดีนะครับ เราจะเห็นว่างานวิจัยของดรเลวี่นะครับ ที่บอกว่าคนที่มองความแก่ในแง่ลบจะมีอายุสั้นกว่าคนที่มองความแก่ในแง่บวก ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเรียกว่าไม่ต่างกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองความเชื่อความคิดของกูรูท่านอื่นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดที่ส่งผลต่อร่างกายนะครับ ของดรโจดิสเพนซาหรือว่าดรบรูซลิปตัน และถ้าเกิดเรามองว่าการที่เราแก่ลงเนี่ยนะครับ มันไม่มีความสุข เพราะว่าเราไม่อยากแก่ มันก็จะเป็นพลังงานอารมณ์ในแง่ลบนะครับ ซึ่งก็จะตรงกับระดับพลังงานที่ต่ำกว่า สองร้อย ใน Map of Consciousness ของดร david howkins ซึ่งพลังงานระดับนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้เกิดเรื่องดีๆในชีวิตของเราได้ เห็นไหมครับว่าการมองความแก่ในแง่ลบ หรือการที่เราเนี่ยกลัวที่จะแก่ มันส่งผลร้ายหลายอย่างกับชีวิตของเราเหมือนกัน เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าการมองความแก่ในแง่ลบเนี่ยส่งผลร้ายต่อชีวิตเราและเราจะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็สร้างความคิดบวกเกี่ยวกับความแก่ชราได้ยังไง ผมจะขอแนะนำสามหลักคิดนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยอยู่กับความแก่ชราได้อย่างมีความสุข ข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็อาจจะฟังดูกำปั้นทุบดินนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือยอมรับและปล่อยวางนะครับ surrender นะครับ การยอมรับความจริงนะครับว่าความแก่ชราเนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเพราะว่ายิ่งเราต่อต้านหรือว่าปฏิเสธ เราก็จะยิ่งมีความทุกข์ใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เมื่อเรายอมรับแล้วก็ปล่อยวางได้นะฮะ เราจะรู้สึกโล่งใจและเป็นอิสระจากความกังวลทั้งปวง มันก็เหมือนกับการที่เราว่ายน้ำในแม่น้ำนะฮะ การที่เราลอยอยู่ในแม่น้ำ ถ้าเราพยายามว่ายทวนกระแสนะครับ เราจะเหนื่อยแล้วก็จะท้อนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็จะสู้มันไม่ไหวนะครับ เราไม่มีทางที่จะว่ายน้ำทวนกระแสได้ แต่ถ้าเกิดเรายอมรับนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กระแสน้ำเนี่ยมันพาเราไปเราค่อยๆควบคุมทิศทางไปนะครับ เราก็จะพบว่าการเดินทางนั้นเนี่ยมันง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญนะฮะ พยายามยอมรับมันให้ได้นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกสิ่งเป็นธรรมชาตินะครับ เกิดแก่เจ็บตาย เราอาจจะไปศึกษาเรื่องของธรรมะเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าฝึกสติสมาธิก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่สองนะครับ เปลี่ยนมุมมองใหม่กับเรื่องนี้นะฮะ reframing มันใหม่นะครับแทนที่เราจะมองนะครับว่าความแก่เนี่ยคือการเสื่อมถอยนะฮะ เราลองมามองในมุมใหม่ที่ว่าความแก่เนี่ยคือการที่เราเนี่ยสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ปัญญาเนี่ยมาค่อนข้างที่จะมากกว่าคนอื่น คือเราผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ เรามีประสบการณ์อะไรดีๆเนี่ยมากมาย รอยย่นที่อยู่บนใบหน้าคือร่องรอยของรอยยิ้มและเรื่องราวชีวิต แน่นอนครับว่ารอยย่นนะครับ อย่างเช่นรอยตีนกาหรืออะไรเงี้ย มันก็เกิดขึ้นจากการที่เรายิ้มบ่อยๆ ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยผ่านการยิ้ม ผ่านการร้องไห้ ผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตเนี่ยมามากมายนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์นะฮะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป อันเนี้ยเราต้องเปลี่ยนเป็นมุมมองใหม่นะครับ ว่าเนี่ยโอ้โหเราผ่านเรื่องราวชีวิตมามากมายนะครับ เราก็เป็นสุดยอดคนคนหนึ่งที่เราสามารถที่จะฟันฝ่าสิ่งต่างๆ แล้วก็มายืนอยู่ในชีวิตอายุเท่านี้ได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองดีๆได้หลายอย่างนะครับ สำหรับเรื่องของความแก่ของเรา เรื่องของการ reframing เนี่ยเราอาจจะต้องฝึกกันนิดนึงนะครับ พยายามมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ จนทำให้เราเนี่ยเป็นเราในวันนี้นะฮะ เสร็จแล้วทีเนี้ยเรื่องของความแก่เนี่ยก็จะกลายเป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับ ที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากยิ่งขึ้น ข้อสามนะครับ พัฒนาสุขภาพกายและใจ ข้อนี้ก็ฟังดูแบบกำปั้นทุบดินนิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้นนะฮะ โดยเฉพาะการที่เราเนี่ยมีอายุ สี่สิบห้าสิบ เนี่ยนะครับ การกินเนี่ยมันก็ควรจะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะ การออกกำลังกายเนี่ยก็ควรจะทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงขั้นวิ่งมาราธอนหรืออะไรแบบนี้นะครับ แค่เริ่มต้นง่ายๆนะฮะ วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เรื่องของการพักผ่อนนะครับ เรื่องนี้ก็สำคัญนะฮะ ต้องนอนให้ได้อย่างเพียงพอด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของจิตใจนะครับ การฝึกสมาธินะครับ การฝึกการหายใจนะฮะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ การทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบนะครับ อย่างเช่นการฟังเพลงที่เราชอบนะครับ การอ่านหนังสือ เมื่อเราดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยควบคู่กันไปนะฮะ เราจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วย มุมมองที่เรามีกับตัวเองในเรื่องของความชราเนี่ย มันก็จะดีขึ้นตามไปด้วย สุดท้ายนะครับ เราควรที่จะมองนะฮะว่าอายุเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ตัวเลขนะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะฮะ คุณก็ยังมีศักยภาพแล้วก็พลังใจที่จะทำตามความฝันได้เสมอ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือว่าความเชื่อที่จำกัดตัวเราเองมาฉุดรั้งเราไว้ เราควรที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ใช้ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ลงมือทำตามความฝันที่คุณต้องการ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีอายุมากทุกๆคนนะครับ ที่กำลังคิดหรือว่ากำลังเริ่มต้นลงมือทำสิ่งที่ฝันเอาไว้ อย่าท้อแท้อย่ายอมแพ้นะครับ และจำไว้เสมอว่าไม่ว่าเราจะแก่แค่ไหน เราก็ยังทำตามความฝันได้นะครับ คุณผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ มีความฝันหรือว่าสิ่งที่อยากจะทำ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงเวลาที่เราเนี่ยอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คอมเมนต์มาแชร์มาเล่าให้ผมแล้วก็เพื่อนๆท่านอื่นๆฟังกันได้นะครับ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับ เราอาจจะได้ partner เราอาจจะได้คู่หูนะฮะ เราอาจจะได้กลุ่มเพื่อนใหม่นะครับ ที่อยากจะทำอะไรคล้ายๆกันก็ได้นะฮะ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Wisdom Vibes ได้ทุกอย่างด้วยพลังบวก เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยยกระดับพลังงานของคุณ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับ
Free wisdom vibes, rising higher day by day. Wisdom vibes, Lighting up your sacred way. When you tune into that frequency, everything flows naturally. Wisdom vibes, it's time to shine. Let your inner light divine.